สำนักงานอัยการกรุงปารีสได้ออกมาระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจฝรั่งเศสสามารถจับกุมผู้ต้องสงสัยในคดีขโมยเครื่องราชกกุธภัณฑ์อันล้ำค่าของฝรั่งเศสจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ได้แล้ว ภายหลังจากที่หนึ่งในผู้ต้องหาพยายามเดินทางหลบหนีออกนอกประเทศ จากกรณีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีกลุ่มโจรบุกจู่โจมหอศิลป์อพอลโลของพิพิธภัณฑ์ลูฟร์และได้หลบหนีไปพร้อมกับเครื่องราชกกุธภัณฑ์ซึ่งประเมินมูลค่ารวมกันหลายสิบล้านเหรียญสหรัฐภายในเวลาไม่เพียงกี่นาที สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลก ล่าสุดสื่อฝรั่งเศสรายงานว่าชายสองคนอายุราว สามสิบ ปี ซึ่งเป็นบุคคลที่ตำรวจมีข้อมูลอยู่แล้ว ถูกควบคุมตัวเมื่อเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น โดยเจ้าหน้าที่ได้ใช้หลักฐาน ดี เอ็น เอ ของชายทั้งสองคน ซึ่งเชื่อมโยงไปยังเขตโอแบร์วิลีเย่ชานเมืองปารีส ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งถูกจับกุม รายงานระบุเพิ่มเติมว่ายังมีผู้ต้องสงสัยอย่างน้อยสองคนที่เกี่ยวข้องกับการโจรกรรมในครั้งนี้ ซึ่งยังคงหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่อยู่